ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยทีมข่าว สวทเบตง
ผู้อำนวยการศูนย์สันติวิธีร่วมประชุมโครงการวิจัยการศึกษาเพื่อความมั่นคงกระบวนการเชิงนโยบายต่อการสร้างแนวคิดการอยู่ร่วมกันในสังคมจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะที่ห้องประชุมกองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการเพื่อแก้ไขและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมทีมนักวิจัยได้จัดประชุมโครงการวิจัยการศึกษาเพื่อความมั่นคงกระบวนการเชิงนโยบายต่อการสร้างแนวคิดการอยู่ร่วมกันในสังคมจังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อวิเคราะห์และกำหนดกรอบแนวคิดการอยู่ร่วมกันในสังคมชายแดนภาคใต้โดยผ่านกระบวนการในการกำหนดนโยบายและการนำนโยบายไปปฏิบัติโดยมีพลเอกดอกเตอร์ชินวัฒน์แม้นเดชที่ปรึกษาผู้อำนวยการศูนย์สันติวิธีพร้อมด้วยพลโทปราโมทพรหมอินทร์แม่ทัพน้อยที่สี่รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าผู้อำนวยการศูนย์สันติวิธีและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมค่ะสำหรับการประชุมในครั้งนี้ค่ะคณะผู้วิจัยโครงการได้รายงานความคืบหน้ากระบวนการขั้นตอนในการศึกษาข้อมูลรวมไปถึงถกประเด็นคำถามต่างๆเพื่อเดินหน้าศึกษางานวิจัยโครงการเพื่อความมั่นคงกระบวนการเชิงนโยบายต่อการสร้างแนวคิดการอยู่ร่วมกันในสังคมจังหวัดชายแดนภาคใต้อีกทั้งหารือแนวทางร่วมกันตลอดจนประสานการปฏิบัติให้ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องได้เข้าใจไปในทิศทางเดียวกันและได้ขับเคลื่อนตามภารกิจและบทบาทของแต่ละส่วนต่อไปค่ะอย่างไรก็ตามค่ะหากทุกภาคส่วนร่วมมือกันรวบรวมข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่องานวิจัยจนบรรลุผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ซึ่งกรมนภาคสี่ส่วนหน้าก็จะได้นำนโยบายจากงานวิจัยแปลงไปสู่การปฏิบัติในการแก้ไขปัญหาเหตุการณ์ความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้อย่างเป็นรูปธรรมค่ะจากนั้นพลเอกดอกเตอร์ชินวัฒน์แม้นเดชที่ปรึกษาผู้อำนวยการศูนย์สันติวิธีได้นำคณะเข้าพบปะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปรีชาสละแมอธิการบดีมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์หารือแนวทางการปฏิบัติงานร่วมกันกับบุคลากรทางการศึกษาแลกเปลี่ยนข้อมูลโดยเฉพาะแนวทางเชิงวิชาการพร้อมประสานความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์เพื่อให้การดำเนินงานในพื้นที่เป็นไปในทิศทางเดียวกันผลิตนักศึกษาให้มีความรู้มีคุณภาพเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไปค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช